กระท่อมของพี่ เดี๋ยวนี้ไม่มี เจ้าแล้ว
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์บ้านม่วงครับ ก็เพจชยันธนราชครับท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้ มาอยู่ที่บึงกาฬนะครับอำเภอศรีวิไล พอดีมา กินข้าวอยู่ ร้านลาบเป็ด ศรีวิไลนะครับ มีซื้อร้านปะ
ศรีวิไลลาบเป็ด
ศรีวิไลลาบเป็ดครับ
มีอยู่
ร้านศรีวิไลลาบเป็ดนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับมื้อนี้ มา กินลาบเป็ดน้ำพ่อใหญ่เป่าเสียงดีนะครับ <laughs> พ่อใหญ่เป่าเสียงดี นะครับมื้อนี้มี ลาบเป็ดนะครับ เมนูลาบเป็ดแล้วก็มี ก้อยแล้วก็มีต้มแซ่บ
ออม
ออมบ่ดร เดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศแล้วก็ได้ พบปะเจ้าของร้านแล้วก็ผอ.ดร แล้วก็ อีหยังก็ฉายาเพิ่นนั่นผู้ได้บัตรใหม่น่ะ
ฮะ
ฉายาหยังก็
ห้อยเครื่องบ่ห้อย
ห้อยเครื่องนั่นซื้อหยังฉายาเพิ่นหยังก็
หนูไก่คนเมืองบ่
ไอ้อีหยังก็นะมีเศร้านี่เศร้าบ่
เอามีเซามีเซา
เออมีเศร้าเนาะเออ เอ้า
มีเซาจากแอฟริกา
พี่น้องครับ พี่น้องสิได้มาฮู้จัก มื้อนี้หลายคู่หลายคนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกัน เมนูอาหารก่อนเนาะเบื้องต้นนะครับ ตามมาครับพี่น้องครับ
แซ่บ
แต่ว่า
อันนี้ไม่
มันแซ่บนะครับ กินหลายกว่านี้นะครับสั่งมานี่มันแซ่บครับร้านลาบเป็ด
อันนี้เสื้อไม่ปากอันนี้ไม่ปาก
ศรีวิไลลาบเป็ดนี่ กินเรือซะมีนะครับพี่น้องมันแซ่บนี่ก้อย มีเศร้ากินไปแล้วนี่ครับนี่จานบางใหญ่เรือซะมีนะครับ
กินเบิร์ดมันซื้อมาฝากเมีย
อ๋อบ่
มัน
นี่ก็เป็นอันต้มแซ่บบ่ดร
งานออม
ออมแซ่บเนาะออมแซ่บนี่ออมหม่ามนี่โอ้ย
เป็นไปไล่ถ้วย อันนี้ไม่ได้ฝาก
ไล่ถ้วยครับนี่ครับผม
ลาบเป็ดกับก้อยพ่อได้ฝากอยู่
ที่นี่ผมเมื่อนี้มากครับ ท่านผอดร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กิติชัยโคงันผู้อำนวยการโรงเรียนคำฝานาวีนะครับ
ครับ
มาธุระเนาะ
ครับวันนี้มาเที่ยวเมืองการครับ
เพราะว่าบริมาโดดเลยบ่
บริมาโดนแล้วพาสจมากินลาบเป็ด
ครับ มาชิมลาบเป็ดเป็นยังไง
กับก้อย
ครับ
เห็นแต่ในคลิป
ครับ ก็ถือว่ามื้อนี้แซ่บเนาะ
แซ่บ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 
ถ้าพี่น้อง
อันบอกว่าจงนี่เบิดนี่จงไว้ให้เมียมีเศร้าอยู่
<laughs>
เพิ่นมาของฝากเมียเพิ่น
เอาดรบอกกันพิกัดนะครับ
พิกัดร้านอยู่อำเภอศรีวิไลเยื้องไปรษณีย์เด้อ
ครับ
เลยขันมาจากเมืองกาญนี่เลยอันไฟแดง
ครับ
และเซเว่น
ครับผม
มาประมาณจาก200 เมตรครับก็จะพ่อศรีวิไลลาบเป็ดอยู่ซ้ายมือเด้อ
ครับผม
ครับ
โอเค
โอเค
เอาเดี๋ยวไอ้ว่าจะเอ็นมีเศร้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวขออยากสัมภาษณ์กัน
สีฮอ
ท่านผู้ชมครับ มีเศร้านี่ ว่าวัดความเป็นมาก็คือเป็นคนไทย
อืม
แต่ว่าบ่มีบัตรประชาชน
อืมอืม
ตอนนี้จักปีแล้วมีเศร้าเจ้า
50กว่านี่ครับ
50 เท่าไหร่50กว่า ได้บัตรตอนไหน 50ตอนไหนเอาได้บัตรเอาบัตรมาเบิ่งดูบัตรเอามาอยู่บ่
เอาได้มัดเอาได้มัดเอาได้มัด 56 56เออเอาละ
56
56 ปี
เออ
ตั้งแต่เกิดพี่น้องครับผู้ชม
เออ
ยังไม่เคยมีบัตรประชาชน
อืม
ยังไม่เคยมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
อืม
คนที่ พาไปเฮ็ดแล้วก็ติดตามในเรื่องของค่าใช้จ่าย
อืม อืม
ไปตรวจ DNA ไปติดต่อราชการคือผอ.ดร.กิติชัยโคงันนะครับพาไปเฮ็ดเบิดหลายไปได้ดร.ค่าใช้จ่ายเพิ่น
เบิด20,000กว่าอยู่
20,000 กว่าเนาะ
ทั้งค่าไปค่ามาทั้งค่า ตรวจเลือด
ตรวจเลือด
ครับตรวจเลือดนี่ 16,000
ตรวจ DNA 16,000
ตรวจดีเอ็น 16,000
แล้วค่าน้ำมูกน้ำมันติดต่อราชการนี่ก็ประมาณ20,000
ครับค่าน้ำมัน ครับ
กว่าพุ่นเนาะผู้ชมเนาะ
ครับ 20,000กว่าครับค่าไปค่ามา
ครับผมครับ
เอาฮอเลย
บัดที่นี่ เดี๋ยวถามมันมีเศร้าต่อ บัดนี้ความรู้สึก ตอนได้บัตรประชาชนเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไร เราให้พี่น้องฟังหน่อย
มันก็ดีใจขึ้นไปครับ
ดีใจ
ครับ
ดีใจหลายบ่
ดีใจหลายอยู่
แล้วที่เจ้าฮู้ว่าเจ้าได้บัตรประชาชนนี่เจ้าสิได้อีหยังแน่
เสี่ยวเงินผู้เฒ่าสวัสดิการ
เงินเรา
แล้ว
แล้วยังอีกแล้วยังอีกยังอีก
ขนาดเงินผู้เฒ่า
ยังอีก
เงินมือเท่าเอา
เงินดิจิตอลเด้บ่เอาบ่
เออ
ได้เบิด
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
เงินดิจิตอลเด้บ่เอาบ่
อยากได้อยู่
คนละหมื่น
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่เนาะ ทีนี้เจ้ายังสิได้ ไอ้สิทธิพิเศษก็คือนั่นเด้
สวัสดิการจากรัฐสวัสดิการจากรัฐ
สวัสดิการต่างๆจากรัฐเด้
ไปลง เขาลงโรงพยาบาลบริเสียเงิน
นี่แหละพี่น้องนะผู้ชมครับนี่คนที่อยู่ป่าอยู่ดง บ่เคยมีบัตรประจำตัวประชาชน ก็เลยบ่ฮู้ว่า
ได้ยังเนี่ย
สิทธิของตัวเองที่จะได้รับ
แสดงเนี่ย
จากหน่วยงานราชการเนี่ยบ่ฮู้หยังเลยว่าสิได้อิหยังครับนี่
อืม
ตั้งแต่เกิดนะครับจนฮอด56 ปี
ตั้งใจจะได้แต่แค่ผู้เฒ่า
<laughs> บ่เคยมีบัตรประจำตัวประชาชน และก็บ่เคยป่วยบ่เคยไปโรงพยาบาล
เออเออ
นะครับ ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิทธิของเจ้าของนี่สิได้หยังแน่นะครับ
เออ
นี่คือห้อยเขิงหรือว่าผอ.ดร.เอิ้น
พี่เสาเกิด
มีเศร้าเขิงนะครับ ดีใจหลายว่าซั่นนะครับที่ได้บัตรประชาชนนะครับเอาว่าจังไดเนี่ยรู้สึกจังได ตื่นเต้นบ่ หายใจบ่ออกเลยตื่นเต้นหลายนะครับ
ตื่นกล้องตื่นกล้อง
ตื่นกล้อง
โอ้ย
มีเศร้า
อันมุ้ยกล้องเอาอะไรวันยัง
มันบ่
ดีกี่
ลองเว้ย
ดีกี่มาถึงดีกี่มาถึง
มันบ่คล่องบ่อ๋อดีกี่บ่ถึงบ่เอาอีกแป้งนึงได้บ่ล่ะอีกแป้งนึงอีกแป้งนึง
บ่ถึง บ่พอ
บอลสิลายสิลาย
ว่า
มันสิได้
มันสิลายเนาะเอา
สิลาย เออ
โอเคครับพี่น้องครับถือว่าเป็นการยินดีกับซื้ออีหลีซื้อเพิ่นซื้อหยังวะ
หนูไกลหนูไกลโคตรเมือง
เจ้าของฮู้จักวะ นายหนูไก่โคตรเมืองจำซื้อเจ้าของได้บ่
ไหน
ได้อยู่นะ นายหยังเอา
ไอ้หนูไก่
นามสกุลหยัง
ปวดเมือง
ฮะ
ปวดเมือง
นายหนูไก่โคตรเมืองเนาะ
เออ
เอา นายหนูไก่โคตรเมืองอายุ56 ปีนะครับ
อืม
ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยมีบัตรประจำตัวประชาชนเลยเพิ่งมีครั้งแรก
อืม
ได้วันที่เท่าไหร่จำได้ปะ
วันที่ไหน
บ่ได้วันที่ห้า โมจัก
เอาถามดรดีกว่าถามดร
จาก วันที่ไหน
เอาดรเล่าให้ฟังหน่อยครับเรื่องราวความเป็นมาที่ได้ไปซอยเพิ่น
ครับครับ ครับครับกะเบื้องต้นกะตอนแรกมาเฮ็ดงานนำ
ครับ
กะว่ามันที่แรกว่ามีบัตร
ครับผม
พอพาไปฉีดยาแล้วถามหาบัตรบ่มี
ครับผม
<laughs> ไอ้ถามมาโอ้เป็นจากเจ้าอยู่แดงใดบ่มีบัตรประชาชนต้องอยู่จังซี่แล้วเราว่านะครับ
อ๋อ
ก็เลยพาเราไปเฮ็ด
ครับ
ถือว่าทำบุญนะครับอยากทำบุญให้คน
ครับครับ ครับ
ติดต่อ ทางที่ว่าการ ที่ว่าการบอกว่าให้ไปตรวจเลือดกับน้อง
อืม ครับ
ชายเราให้มีญาติพี่น้อง
ครับครับ
คันตรวจเลือดตรงกันนี่เป็นไทยได้คำว่าตรงคือคำว่าตรงคือบ่ได้
อ๋อ ครับ
นะครับ เบื้องต้นก็เอาเอื้อยมาก่อน
อ๋อ
เอาเอื้อยมาตรวจบ่ได้เพราะว่าเอื้อยนี่เป็นบุคคลที่เพิ่มซื้อกัน
อื
เอื้อยบ่ได้ก็เลยไปเอาน้องชายบ่ได้เพิ่มซื้อ
ม อ๋อ
บ่ได้เพิ่มซื้อหมายเป็นคนไทยไม่ได้ต้นนะน้องชายเพิ่น
ครับ
ก็เลยเอาน้องชายมาตรวจใส่กัน
ครับ
พอตรวจเลือดเสร็จได้ DNA ตรงกันแล้วก็เอาผลนำมาเฮ็ดโยมเพื่อ
อื
นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณปีกว่าครับได้ครับ
ม โอ้ปีกว่า
เพราะว่าการตรวจโดนครับปีกว่าเกือบ 2ปีครับโดนอยู่ครับ
ว่าเป็นธรรมดา ครับครับถือว่าได้บุญเนาะดรเนาะ
ครับ ครับได้บุญน้ำกันได้บุญน้ำกันครับได้บุญน้ำกันโอเคครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอ้าวสาธุบุญครับ ครับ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  ครับท่านผู้ชมครับนี่เจ้าของร้านศรีวิไลลาบเป็ดนะครับ
สวัสดีครับ
เพิ่นเป็นผู้ที่มีความสามารถหลายด้านเด้
โอ้ย พยาปอสายห้า
เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บ
ฉายา ผิด
แล้วก็ร้องเพลงก็ม่วน
เดี๋ยวจะก่อนได้จะก่อนได้จะก่อนได้
นะครับ ที่นี่ พี่น้อง เดี๋ยวสิหาว่าผมตัว
จะรอจะก่อน
อืม
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ฟัง
ไปสัญญาเลย
เสียงสดๆจากเจ้าของร้าน
จะน้อยจะน้อย
ศรีวิไลลาบเป็ดจักท่อนหนึ่งครับเอาครับเชิญครับพ่อใหญ่เป่าครับ
ห่วยเอาอีหลีติ
เอาอีหลีแล้วเนาะ ท่อนหนึ่งเอาเลย เพลงหยังก็ได้
อ่าผสมสามหมื่นแล้วกันเนาะ
ครับ
กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้าแล้วรักบอยบินดูสิ้นแววรักลาจากแล้วไม่ มา
น่านขอเสียงปรบมือหน่อยครับ สุดยอดเลย เอาเจ้าของร้าน เพื่อ สิให้พี่น้องได้ รู้จักพิกัดแล้วก็ยืนยันอีกนิดนึงครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าพี่น้องสนใจอยากมากินลาบเป็ดมากินก้อยกิน ต้มแซ่บกินอ่อมหม่ำอ่อมเนื้อ ถ้าเกิดมาจากบึงกาฬอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อเลยไฟแดงมากครับเป็นไฟแดงสี่แยกไฟแดงอะครับมาสี่แยกที่สอง
ถ้ามาจากฝั่งบึงกาฬ ครับ ครับ
มาจากเมืองกาญเลยไฟแดงมากไปมาถึง
ครับ
สี่แยกไฟแดงแล้วก็มาสี่แยกที่สองครับ
ครับผม
อยู่มุมสี่แยกเลยฝั่งซ้าย
ครับ ถ้ามาจากกันอำเภอพอเจริญ
อยู่ฝั่งขวาก่อนจะถึงไฟแดงสี่แยกแรก สี่แยกแรก
ครับผม โอเค
ถนน
แล้วก็เมนูที่ขึ้นชื่อแล้วก็อยากแนะนำก็คือเมนูอะไรครับ
อ่า อ่า ลาบเป็ด
ลาบเป็ดเนาะ
ลาบเป็ดขึ้นชื่อที่สุดที่ลาบเป็ด
อ๋อขึ้นชื่อคือลาบเป็ดขึ้นชื่อก็คือศรีวิไลลาบเป็ดเลยเนาะ
ครับ ลาบต้มทอดเมนู
อ๋อ
ของเป็ดเนี่ยที่มีลาบมีทอดมีต้ม
ครับ
อำ
โอ้อำพร้อมเนาะโอ้อำก็มีเด้อ
อำ
ท่านผู้ชมเด้อ นี่คือร้าน ศรีวิไลลาบเป็ดนะครับ เดี๋ยวสีไทยบรรยากาศด้านหน้าให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ
ไป
ครับ ไอ้พ่อใหญ่เครื่องอัน ที่ไปที่มาต้นกำเนิดนี่เจ้าเกิดอยู่ไส
อยู่บ้านโพ
ฮะ
บ้านโพ
บ้านโพไส
โพพลวิสัย
โพพลวิสัย บ้านโพตำบลโพนวิสัยบ่แต่ก่อน ตำบลหยัง
ตำบลโพ
ตำบลโพ อำเภอโพนวิสัย
อำเภอโพนวิสัย
จังหวัดบึงกาฬ
จังหวัดหนองคาย
จังหวัดหนองคายเนาะโอ้บ่ลืมเลย และที่นี่นี่อยู่บ้านโพนี่จักปี
จนใหญ่
จนใหญ่ บัดที่นี่ได้มาอยู่บ้านคำว่าฟ้านี่ ปีใดพ.ศ.ใดจำได้บ่
ห่วย แต่บึงกาฬบ่ทันเป็นจังหวัดพู้นแหล้ว
พ.ศ.ใดไหมจำได้บ่
บ่ได้แหล้ว
เอาลูกเกียรติลูกเราอายุ
จำบ่ได้เนาะ
29 ปี
เบิ่งกันก็มัน
อ๋อ
ใช่ไงแล้ว
ตั้งว่า
แต่ว่ามีลูกมีเต้านี่มาจากบ้านโพเลยแม่นบ่
มามีอยู่นี่
มันมีอยู่คำว่าฟ้านี่
คำมะฝา
โอ
โอ้ก็ได้10 กว่าปี20
้
ปี
เก่า
ย้ายมาจากอัน โพนพิสัยนี่ประมาณ20กว่าปีเนาะ
เศร้าห่วยอย่าว่าแม่เศร้า
บ่ 30พุ่นน่ะ
บ่ 30บ่
ม.30แก่ๆ
แต่ลูกชายมันถึง30แล้ว
อ๋อ แสดงว่ามาก่อน30ปีตัวซั่นน่ะ40ปีได้เนาะ
แต่เสาไฟฟ้าเสาไม้พู้นแหม
แต่ไฟฟ้าเสาไม้เนาะ <laughs> พศจำบ่ได้มาอยู่ตั้งแต่ ไฟฟ้ามีหยังตอนนั้นมาอยู่แล้ว
บ่มีบ่มี
ยังบ่มี
มาอยู่ตั้งแต่ไฟฟ้ายังบ่ทันมี
ครับ
แสดงว่าประมาณปีพ.ศ. 2531 30 31แม่นบ่ ประมาณนี้ ประมาณพ.ศ. 2530 29 30พุ่นล่ะข้อยเบิ่งแล้ว ถ้าประมาณไฟฟ้าบ่ทันได้มีเด้
นี่
เนาะใส่
ตะเกียงนี่ก็มอง
กระบอง
ใส่กระบองแม่นบ่
ใส่กระบองบ้าน
อ๋อ แล้วบัดนี้ บัตรประชาชนเจ้านี่คือแต่อยู่โพนพิสัยนี่ก็บ่มีเลยแม่นบ่
บ่
โอ้
มีแต่อ้าย
บัดนี้นี่เคย มีไผมาติดตามหรือว่าคิดสิช่วยเรื่องให้มีบัตรประชาชนบ่
มี
มีอยู่บ่
มี
ผู้ใดติดตามช่วย
พี่ชาย
พี่ชายเจ้า
อยู่อำเภอศรีธาตุ
อยู่อำเภอใดก่อนนะ
อำเภอศรีธาตุ
อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดร
จังหวัดอุดร
บัดนี้นี่ เขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้บ่หรือจั่งใด
มันเที่ยวไปเที่ยวมาจั่งซี้แหล้ว มันบ่อยู่คงที่
โอ้คิดว่าสิซอยซื่อแต่บ่ได้เฮ็ด
แต่บ่ได้เฮ็ด
บัดที่นี่อัน ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่นี่เขาเจ้าเคยรู้ข่าวนี่บ่
รู้
รู้เขาเจ้าว่าจั่งใด
แต่ บ่พาไป
บ่พาไปเนาะ มันอาจสิมีค่าใช้จ่ายแม่นบ่
ค่าใช้จ่ายหลาย
อ๋อก็เลยได้มีผอ.ดร.นี่เนาะมาเป็นผู้กรุณาเนาะ เมตตาได้ เฮ็ดให้มีบัตรประชาชน ที่นี่เคย ตามที่สอบถามมานี่บ่เคยเข้าโรงพยาบาลจักเทื่อเลยแม่นบ่
เข้าเที่ยหนึ่งบ่
เข้าเทื่อหนึ่งบ่แล้วหมอว่าจั่งใดหมอรับรักษาพยาบาลอยู่บ่
รับ
เขาเจ้าคิดค่าใช้จ่ายบ่
บ่ได้คิด
บ่ได้คิดบ่ อ๋อเข้าโรงพยาบาลเด้
สามแยกคนเจริญ
สาม แยกความเจริญบ่อ๋อ
เรียกว่าบางใดล่ะบางเบื่อเฮ็ดนี่ล่ะ
อ๋อบางเบอร์เฮ็ดนี่บ่
เบื่อเฮ็ด
อ๋อเบอร์เฮ็ด
เดียวเลยล่ะ
เทื่อเดียวนี่เนาะแต่เกิดมานี่เนาะ แสดงว่าสุขภาพแข็งแรงอยู่ซั่น
โอ้ว่า
อ๋อ
จนลูกได้ซ่อมปีกเว้ย
แสดงว่า ใช้ชีวิตโลดโผนมาพอสมควรตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจนฮอด อายุ56ปีบ่มีบัตรประจำตัวประชาชนนี่ บ่เคยเลือกตั้งแม่นบ่
บ่
บ่เคยไปกาคะแนนเลย
บ่เคย
อ๋อเวลามีเขาเจ้ามาหาเสียงมาปราศรัยเคยไปฟังบ่
เคยไป
เคยไป
ไป
แต่อยากกาบ่อยากลงคะแนนบ่
แต่อยากกาอยู่
อยากลงคะแนนแต่บ่มีสิทธิ์
บ่มีสิทธิ์
อ๋อ
แต่ว่าเป็น ผู้หาเสียงช่วยได้
โอ้ผู้หาเสียงซอยได้แต่กาบ่ได้
แต่กาบ่ได้
เออเอามีหยังอยากขอบคุณอันด็อกเตอร์อยากกันบอกกับพี่น้องบ่ มีหยังสิขอบคุณผอ.ด็อกเตอร์บ่
มีความดีใจนั่นแหล้ว
ครับเอาดีใจแล้วจังไดต่อ ดีใจแฮงมันบ่
ครับ
คันบ่มีด็อกเตอร์ก็คือสิบ่ได้บัตรประชาชน ว่าซั่นโลด
คันบ่มีด็อกเตอร์นี่บ่ได้บัตรแท้ๆแม่นบ่
บ่ได้วัด
<laughs> ให้มันขาดอยู่นะ
กัดฟันสู้ปานนี้แหล้ว
เอาอยาก สู้ไปนี่แหละว่าติ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ร้านศรีวิไลลาบเป็ดนะครับเนี่ยอยู่ที่อำเภอศรีวิไลนะท่านผู้ชมนะ เมนูก็ตามที่เพิ่นบอกนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะ มาชิม รสชาติชิมอาหารของเจ้าของร้านนะครับพ่อใหญ่เป่า ศรีวิไลลาบเป็ดนะครับ พี่กัดก็ตั้งตามที่เพิ่นบอกนะครับอาหารเมนูก็มีหลายอย่างหลายแนวครับสิ่งที่ ขึ้นชื่อก็คือ ลาบเป็ดนะครับ เป็นเมนูหลักสำคัญแล้วก็แซ่บ แล้วก็เมนูอื่นๆก็มีตามนี้ครับ เมนูอื่นๆนะครับ ร้านศรีวิไลลาบเป็ดนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นสิเปิดเวลาตั้งแต่ 6 โมง 30 นาทีจนฮอดทุ่ม 30 นะครับ นี่คือเมนูอาหารเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาทางศรีวิไล หาหม่องกินข้าวกินน้ำก็เชิญร้านนี้ครับ ศรีวิไลลาบเป็ดนะครับ